สวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงไรเดือนครับวันนี้เรามาเข้าเขตอำเภอเมืองสงขลาครับผม ซึ่งถ้าตรงไปก็เรียกว่าจะไปวัดนาทวี และก็เป็นสะพานตินสูลานนท์ที่เราจะเข้ามาสู่ทะเลสาบสงขลาครับผม เดินทางกันเลย
เดียว
นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนสะพานแล้วครับผม นี่ก็คือสะพานตินสูลานนท์ ซึ่งจะ เดินทางไปสู่เกาะยอ ซึ่งถ้าว่ามาจากสุราษฎร์นครหรือว่า จังหวัดไหนก็แล้วแต่ ลงจังหวัดสงขลาคือต้องผ่านทางนี้ หรืออีกทางหนึ่งก็เป็น สะพานก็เรียกว่าแพเรือยนต์ เรือยนต์ตรงนู้นมันก็จะข้ามไปที่ หาดสมิหลา แต่ถ้าว่าเป็นทางรถยนต์ที่ขี่ได้ตลอดก็ต้องผ่านสะพานตินสูลานนท์ตรงนี้ครับผม ซึ่งเป็นสะพานที่ ยาวพอใช้ได้ เป็นสองสะพานทั้งหัวและท้ายของเกาะยอ ข้างหน้าของเราก็จะเป็นก็เรียกว่าเกาะยอครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าเช้า Hnumtongdang ก็พามาดูบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง บนภูเขา จะมีประดิษฐานไว้เยอะแยะเลยครับผม มีทั้งวัดมีทั้งสวนสัตว์มีอะไร เอาว่าเที่ยวกัน เดือนหนึ่งก็ไม่หมดครับผม จังหวัดสงขลา ตรงนี้ Hnumtongdang ได้มีโอกาสมา สามวัน หรือว่าสามวันสองคืน เรามาอยู่กันให้หนำใจ แต่ก็ยังเที่ยวได้เพียงแค่เที่ยวเอ่อเที่ยวนิดเดียว แต่ก็พยายามเก็บบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี Hnumtongdang ทุกคนได้ติดตามชมติดตามดูกันครับผม เห็นไหมสะพาน ข้ามทะเลสาบสงขลา
สะพาน นี่คือสะพานตินสุลานนท์สะพานแรกแล้วก็
สะพานแรก
เดี๋ยวก็มีสะพานที่สอง
เขาเรียกอะไรนี้อ่าวทราย
บ้านอ่าว อ่าวทราย
ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขากุด วัดเขาบอ และสถาบันศึก
สถาบัน ทักษิทักษิณคดีศึกษา
อ่า ตรงนี้ก็
นี่น้ำเคียงดิน
เขียนว่าน้ำเคียงดิน
เป็นร้านอาหารใช่ไหม
อืม ตรงนี้จะเป็นป้ายโรงแรม นี่ไง ป้ายเขียนว่าสวนอาหาร ศรีรดา มันก็จะเลียบทะเล มาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่เกาะยอครับผม
เน้นจะชัด
อ่า ปิดกระจกสักหน่อย
เสียงมันดัง เนี่ย หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปตรงนี้
เส้นทางก็จะเป็นคอดแคทอ๋อมีย้อนสอนด้วย
มีมะพร้าว
เส้นทางก็จะเป็นโค้งขึ้นควนลงควนครับผม จะร้านอาหารจะมีอยู่ทั่วเลยนะครับผมพาแต่ตังมาอย่างเดียวพี่น้องเออ ของกินไม่ต้องห่วงเยอะแยะหมด เมื่อวานก็กิน เขาเรียกอะไรก็สาหร่ายยำสาหร่ายยำกินคล้ายๆกับเมี่ยงคำครับผม
ยำสาหร่าย
ก็ถือว่าอร่อยดีแต่ว่าอันนี้พี่น้องก็ขี้ได้เร่งเลือกคุณ <laughs> เรียกเรียกขี้ล่ะ
ที่ตรงนี้คือเกาะยอทั้งหมด
อ่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเกาะยอทั้งหมดเลย
เดี๋ยวแวะ
เมื่อคืนก็ฝนตกครับผม แต่โชคดีที่ว่าเพราะว่ากลางวัน อากาศเปิด
อ๋อ
นี่ก็คือพาน ตินลสูลานนท์ ที่เป็นพานจากเกาะยอ ออกไปในพื้นที่อำเภอเมืองของ จังหวัดสงขลาครับผม เห็นไหมผ่านทางหัวทางท้าย เพราะเกาะยอมันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ก็เรียกว่าสิงหนคร กับ เมือง สงขลา ไม่ใช่บ้านนี้นี่ <laughs> พยายามอธิบาย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้หน้าที่นี้ด้วยครับผม
อ๋อ พอขึ้นสะพานนี้จะเห็นโรงพยาบาลสง
เออ
สงขลา
จะเห็นโรงพยาบาลสงขลาอยู่ข้างหน้า เป็นโรงพยาบาลเมือง
แล้วก็นี่โดม
ด้านซ้ายก็จะมีโดม แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่ได้เข้าไปของ
เขาเรียกว่าอ่าวป่าเปมตรงนี้
ให้พี่น้องได้ชมสะพานตินสูลานนท์แล้ว เดี๋ยว Hnumtongdang จะพาไปดูตั้งแต่ก่อนขึ้นสะพานครับผม ก็จะเป็นวัดแหลมพ้อ ซึ่งเป็นวัดที่มีอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปี ซึ่งเป็นวัดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมต้องลงไป กราบสักการะพระพุทธเจ้าครับผม สวัสดีครับผม Hnumtongdang แรงแร่เตือน ครับวันนี้ Hnumtongdang ก็มาอยู่ที่วัดแหลมพ้อ จังหวัดสงขลาครับผมแหมมากับน้องมังกรครับผม นี่มาดูข้างหลังกันที่เป็นพระนอนที่ใหญ่เลยครับผม โอ้ใหญ่โตอลังการเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันครับผม ใครได้ไปสงขลาแล้วก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับผมแวะกราบสักการะ รูปพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่าปางไสยญาตินั่นเองครับผม วัดแหลมพ้อจะตั้งอยู่ที่ เขาเรียกว่าบ้านทุเรียน ตำบลเกาะยอจังหวัด สงขลา ริมทะเลสาบสงขลานั่นเองครับผมเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดสงขลา และก็ยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลากันเลยครับผม พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนี้ก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ณบริเวณ ริมเชิงสะพานตินสูลานนท์ขวังเกาะยอพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน หรือที่เรียกว่าปางไสยญาตินี้ก็ได้ก่อสร้างตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะลงสักการะกราบสักการะได้เลยครับผมถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของวัดแหลมพ้อเกาะยอตรงนี้ก็คือประติมากรรม สามสามัคคีเดี๋ยว Hnumtongdang จะพากันไปดูครับผมติดตามชมกันต่อไปครับผม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบสักการะ พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานเสร็จ Hnumtongdang ก็จะพาไปดู ประติมากรรม สามสามัคคี ที่เป็นรูปแบบของ งาน เหนือความจริง <laughs> ออกแบบ จากปลากระพงที่เป็นตัวใหญ่ยักษ์ประติมากรรมนี้เราก็ถือว่า สามสามัคคี ก็เป็นในรูปแบบที่ เป็นที่ระลึก หรือสร้างความภาคภูมิใจ ให้กับ คนเกาะยอ ก็เป็นปลากระพงสามน้ำที่เป็น ปลาเศรษฐกิจของเกาะยอนั่นเองครับผมประติมากรรมชิ้นนี้ก็ยังถือว่าประกอบด้วยคน สามเชื้อชาติ คือไทย จีนและอิสลาม ซึ่ง อยู่อาศัยกันณบริเวณ ดินแดนแห่งนี้ร่วมกันมานับเป็นร้อยร้อยปีครับผม และก็ถือว่า ปลากระพง เป็นปลาเศรษฐกิจ ที่ปัจจุบันก็ยังเลี้ยงเป็นกระชัง เลี้ยงเพื่อส่งออกส่งขายในประเทศด้วยครับผม
ประติมากรรมความสามัคคีค่ะ ที่วัดแหลมพ้อค่ะ มาดูนะคะ นี่ประติมากรรมความสามัคคีแนวความคิดรูปแบบงานประติมากรรมค่ะ แนวเหนือจริง <laughs> นี่นี่คือสะพานตินสุรานนท์ค่ะ สะพานข้ามทะเลสงขลา
ครับตอนนี้ Hnumtongdang และครอบครัว มาอยู่กันที่แหลมพ้อ ซึ่งตรงนี้ข้ามถนน อ้าวข้ามสะพาน ตินสุลานนท์ มาจากเมืองสงขลาแล้วก็เข้ามาถึงจะอยู่ด้านซ้ายมือจะเป็น อนุสาวรีย์ความสามัคคีที่ช่วยกันหาปลาของคนบริเวณนี้ครับผมและก็ด้านหน้าจะเป็นรูปพระที่ว่าเริ่มต้นคลิปที่ Hnumtongdang ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ดูนั่นก็คือด้านหน้า ของวัดแหลมพ้อครับผมบริเวณตรงนี้นี่แหละครับผม มาเที่ยวสงขลามาเที่ยวหาดใหญ่อย่าลืมแวะเที่ยวให้หมดพี่น้องเออสามวันก็ไม่รู้จบไหม <laughs> เพราะ Hnumtongdang มาสามวันแล้วยังเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยเป็นร้อยสองร้อยกิโลแล้วยังเที่ยวกันไม่หมด เสียดายเสียดายคลิปที่แล้วที่ Hnumtongdang ขึ้นไปที่หอกระเช้า เขายังไม่เปิดทำการเขาหยุดซ่อมแซม เดี๋ยวน่าจะเป็นเดือนหน้าเขาจะ เปิดใช้บริการ มีโอกาสฤกษ์งามยามดีครั้งหน้าครั้งใหม่ Hnumtongdang ก็จะเดินทางมาสงขลากันอีกครั้งครับผมจะมาขึ้นกระเช้าไว้ได้ <laughs> ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Hnumtongdang ไว้ด้วยครับผมและ Hnumtongdang จะทำคลิปท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ให้ชมกันอีกครับผมสวัสดีครับ สนับสนุนโดยมีดตัวที ที่จุดจุด Hnumtongdang มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอท็อปของ Hnumtongdang พาราไวปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรองอาหารเสริมท่าเหนือร่องรีดสามนิ้วยางออกดีบำรุงรักษาหน้ายางเปลือกงอกเรียวต้นสมบูรณ์ ไม่คนขี่ม้าพาราไว ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีบำรุงต้นยาง เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำยางใช้กับต้นยางทุกสายพันธุ์ทุกช่วงอายุของต้นยาง ท่าเหนือรกเดือนละครั้ง เท่านั้นคนขี่มาคนขี่มาคนมาเราเราเราไว้